นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขนมลาป้าพินจินวงศ์นะครับ ช่วงนี้ก็เทศกาลงานเดือน10ครับ ก็ไม่มีการจัดงานแต่ว่าขนมลาก็ยังขายกันตามปกติครับ ซื้อไปฝาก หรือว่าซื้อไปทำบุญได้ครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศที่ร้านดูครับ นี่ครับ ขนมลามีทั้งลาแผ่น อ๋อขนมพองก็มีเหมือนกันนะ นี่ครับ พอง อันนี้ก็คือทอดกันตรงนี้เลย
ครับผมขนมลากรอบอันนี้ลากรอบครับนั่นลานิ่มก็มีลูกลานิ่มแบบแผ่นใหญ่ลานิ่มอันนี้ลากรอบ
อ๋อ ที่ อ๋อคุณป้าชื่อป้าอะไรครับ
ป้าถาวร
ป้าถาวรเป็นญาติกับป้าเป็นลูกสาว
ครับ เป็นลูกสาวป้าพิน
อ๋อ
คนนี้ก็น้อง
อ๋อ
สาวป้าพิน
ป้าเป็นยังดูสาวนะเนี่ย
ครับ
นี่ครับ อ๋อขายกัน3 คน นี่ครับ
เออ
อ๋อคนกลางนี่ชื่อคุณพี่อะไรครับ
พี่บีค่ะ
พี่บี โอเค อันนี้
พี่บีแผนกขายแผนกขายโดยเฉพาะ
แผนกขาย
แล้วพี่ถาวรป้าถาวร
อันนี้ป้าถาวร พี่เรียกพี่ดีกว่านะ
พี่ถาวรทอดลางู
พี่ ลาอูโอ้
ลางู
นานๆเจอ
ขายอย่าง
เอาเดี๋ยวดูขั้นตอนการทอดลาอูก่อน
ขั้นตอน
เขาแยกทาน้ำมันกันลื่นไหมกัน
ลื่นกันลื่นกันกันมันติดกระทะ
ใส่ไข่ด้วยไหม
ใส่ค่ะบางช่วงใส่บางช่วงอันนี้ลงแป้งแล้วนะลงแป้งแล้ว
อ๋อลงแป้งแล้ว
ค่ะลงแป้งแล้ว
ต้องใช้ความชำนาญนะหมุนเนี่ย
จ้าอันนี้เก็บแล้วแค่สี่รอบ
อ๋อ ทอดลาอูกับลาแผ่นนี่มันต่างกันไหม
มันต่างกันอันนี้เป็นลากรอบแข็งอันนั้นเป็นลานิ่มนุ่มอันนู้นมันนุ่มลานุ่ม
อ๋อ แต่เวลาเราตักก็คล้ายๆกันใช่ไหม
มันเวลามันยกนี่มันจะไม่เหมือนกันอันนี้มันม้วนในกระทะเลย
อ๋อ ดูแล้วมันจะยากกว่าลาแผ่นนะ <laughs> ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะตัวต้องม้วนแบบนี้ด้วย
ใช่ จ้า
ถ้าใครไม่เคยทำนี่ทำไม่ได้ต้องฝึกหน่อย นี่ครับ เสร็จมา1 อันแล้ว
มาหนึ่งอันแล้วค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็ลงน้ำมันอีกรอบนึง
อ๋อ
ลงน้ำมันทุกครั้งที่ลงแป้ง
หลังจากตักไปแล้วลงใหม่ทุกครั้ง
ครับผม
นี่ครับ อ๋อขายได้ตามสบายเลยครับ
ครับผม นี่
นี่
เป็นลางกรอบอันนี้ลางกรอบอันนี้ก็เป็นลางูเป็นลา
ครับครับ
แต่น้ำผึ้งแล้วก็ นั่นแหละลางู
อันนี้เขาแยกลาอูนะ
ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็ลากรอบ ครับผม ขนมอย่างอื่นก็ขายเหมือนกัน นี่ครับบรรยากาศ ร้านป้าพิน นี่ครับ
โอ้
นี่ นี่ ก็ร้านป้านี่ต้อนรับลูกค้าดีมากให้ชิมก่อนเลย อ๋อ
ชิมมาตั้งแต่เกิดเนี่ยลูก
อ๋ออ๋อเนี่ยป้าพินจินดาวงป้าย
นายกภูเก็ตที่นี่นายกชวน
ครับ
นายกปากพนัง อันนี้คณะทรัพย์
ครับ
คณะทรัพย์หาดใหญ่
ตรงนี้เนี่ยขายถึงเย็นไหม
ขายค่ำรุ่งไปเลย
ประมาณค่ำๆโอเค นี่ครับ นี่ก็ทอดไปเรื่อย
ทอดไปเรื่อยๆนะลูกเลิก5 ทุ่มเลิก5 ทุ่ม
ๆอ๋อ
ลงงาน6 โมงเช้า
แล้วลาแผ่นนี้ทอดด้วยไหมช่วงนี้
ลาแผ่นทอดข้างในบ้าน
อ๋อจะทอดในหมู่บ้านนะ
จ้า อันนี้มาทอดโชว์ให้ลูกค้าดูว่าเราทำจริงเราขายสดจริงเราไม่ได้
เพราะว่าที่ผมไปเจอลาแผ่นกระทะจะใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่กว่านุ่นกระทะของเรา
เคยเห็น
อันนี้มันเป็นกระทะเล็กทอดโชว์นี่ทอดโชว์
การทอดลาโอ นี่ครับ ป้าปินชินวงศ์ นี่ครับสวย